คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาเล่าประสบการณ์เปิดร้านขนม แล้วก็จุดเริ่มต้นการทำขนมของเรา ก็จะมาแชร์ให้ฟังกัน แต่เดี๋ยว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  กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อะต้องผ่านอะไรมาบ้างรู้ปะ ย้อนไปเมื่อ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นวันเกิดของเพื่อนเรา เราเลยตัดสินใจทำขนมและเค้กเป็นของขวัญวันเกิด
เหมือนบังคับเพื่อน อร่อยใช่ไหม
แล้วรู้อะไรปะ วันนั้นอะมีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ทำขายเลยดิ เดี๋ยวช่วยโปรโมท เราก็ไม่รอช้าดิ วันนั้นอะเราก็เลยปรึกษากับเพื่อนคนหนึ่งที่ทำด้วยกันเลยว่า ลองเปิดร้านใน ไอ จี กันก่อนไหม แล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยกันโปรโมทไปก่อน เนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นของร้าน Legateau.house
Do your hair that I love so much.
วันจันทร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นวันที่เราเปิดร้านวันแรก วันแรกอะก็มีแต่เพื่อนๆกับคนรู้จักมาสั่ง แล้วก็ออเดอร์อาทิตย์แรกนะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่เลย แต่ว่าเราก็ดีใจแหละที่มีคนมาสั่ง โห แล้วรู้อะไรปะ ตอนที่ทำขนมเซตแรกจริงๆอะ คือแบบเจอแต่ข้อผิดพลาด ผิดพลาดเยอะมากๆ แล้วขนมอะทำเสียเยอะมากเลย กว่าจะออกมาเป็นสูตรเนี้ยนะ เราบอกเลยเราทิ้งไปไม่ต่ำกว่าสิบถาดเลย พอเราเริ่มขายบราวนี่คุกกี้ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ เราก็คิดว่าเราควรออกขนมตัวใหม่มา ซึ่งเราคิดว่าคนหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยลอง แล้วก็มันอร่อยแน่นอนด้วย เราก็เลยวางขายเลย เมนูนั้นก็คือ Rice Krispie หรือว่าข้าวพองมัชเมลโล่ที่ทุกคนรู้จักกัน พอเราเริ่มได้ขาย Rice Krispie ก็มีคนรู้จักร้านเราเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีคนมาสั่งขนมร้านเราเพิ่มมากขึ้นด้วย เราก็เลยคิดว่าเราควรเริ่มจัดอะไรบางอย่าง เราก็เลยตัดสินใจจัดเป็น Giveaway ครั้งแรกของร้านเราใน ไอ จี กิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่เราตั้งใจจัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมสนุกด้วยกัน แล้วก็เป็นการตอบแทนด้วยที่ผู้ติดตามครบ สามร้อย คน เราดีใจมากๆถึงมันจะแค่ สามร้อย คนก็เถอะ แล้วก็มีคนเข้ามาร่วมสนุกกับเราเยอะมาก เยอะเกินคาดเลย เราไม่คิดว่าจะมีคนมาเล่นกับเราเยอะขนาดนี้ แบบเราดีใจมากๆเลยตอนนั้นอะ มีคนมาเล่นกับเราเป็นร้อยคนเลยอะทุกคน เราตื่นเต้นมากตอนนั้นอะ โอเค พอหมด Giveaway อะ เราก็มีกิจกรรมอีกอันนึงที่เราตั้งใจทำต่อ ก็คือการทำขนมบริจาคให้โรงพยาบาล แล้วก็เราทำทุกอาทิตย์เลยนะตอนนั้นอะโอเค เราไม่ได้พอแค่นั้น เราเลยตัดสินใจเริ่มส่งขนมของเราไปให้เพจต่างๆใน ไอ จี รีวิวให้เรา เพื่อเป็นการขยายตลาดของร้าน ให้มีคนรู้จักร้านเรามากขึ้น เราจะบอกว่าการทำธุรกิจอะมันยากนะ แต่ถ้าเราชอบมันจริงๆอะมันสนุกมากเลยทุกคน ข้อดีต่างๆของการส่งไปให้เพจใน ไอ จี รีวิวก็คือ เราจะได้ feedback กลับมาว่าขนมของเราเป็นยังไง และเราต้องปรับปรุงตรงไหนบ้าง และเราสามารถนำคำติชมตรงนี้ไปต่อยอดในสูตรขนมของเราให้มันดียิ่งขึ้น แล้วเราก็จะได้รู้รสชาติด้วยว่าคนทุกคนชอบรสชาติประมาณนี้นะ ต้องไปปรับปรุงตรงไหน อันนี้ก็เป็นข้อดีที่เราคิดว่าเราอะได้นำมาใช้ได้เยอะมากๆเลย เราก็ได้หาข้อมูลเรื่อยๆ แล้วก็ส่งไปให้เพจต่างๆใน ไอ จี รีวิวเรื่อยๆเหมือนกัน และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆที่เรารวบรวมให้ทุกคนดู ก็ไปดูกันเลย
กลับมารีวิวร้านค้าอีกแล้วค่ะ วันนี้จากร้านนี้เลย ทางร้านส่งมาเป็น box set ให้แบบนี้น่ารักมาก ตัวแรกจะเป็น Rice Krispie นะคะ ไม่ได้เจอ Rice Krispie มานานมาก แล้วก็จะเป็นตัว Brownie Cookie ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดจานกัน ไม่ได้เจอ Rice Krispie มาเป็นปีๆเลยย้อนยุคในวัยเด็กมาก ลองมาชิมกัน ตัว Rice Krispie ก็คือคลาสสิกเลยนะคะ หอมเนยนิดๆ แล้วก็มีความหวานๆของมัชเมลโล่อร่อยมาก ตัวคุกกี้ก็คือช็อกโกแลตที่เขาใช้คือดีมากทุกคน รู้เลยว่า High Quality นะคะ เข้มข้นสุดๆ ไปอุดหนุนกันนะคะ
หลังจากที่เราได้ส่งขนมไปรีวิว ก็มีคนรู้จักร้านเราเพิ่มมากขึ้นเยอะเลย เราก็เลยตัดสินใจที่จะเปิด ไลน์ Official เพื่อให้ลูกค้าสั่งขนมได้ง่ายขึ้น และเป็นระบบมากยิ่งขึ้นด้วย ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเราก็ได้ออกขนมมาอีกสองเมนู นั่นก็คือ ชูครีม แล้วก็ Healthy Molten Chocolate Cake
You're beautiful in July. Looking forward to you in July. 나는 널 바라보기만 해도 좋아.
จากการที่เราได้ส่งขนมไปให้เพจต่างๆใน ไอ จี Review ก็มีกระแสตอบรับที่ดีขึ้นเยอะมากๆเลย เกินคาดเราเลยด้วยซ้ำ มีคนรู้จักร้านเราเพิ่มมากขึ้นเยอะเลย มีลูกค้าเยอะขึ้น มีคนสั่งขนมเพิ่มขึ้น แล้วก็มีคนมารีวิวขนมให้เราเยอะขึ้นมากๆด้วย อีกอย่างนะ มีคนกลับมาซื้อ อันเนี้ยก็คือเป็นข้อดีมากๆเลยที่เราดีใจอะสุดท้ายนี้เราอยากจะขอขอบคุณทุกคนมากๆที่คอย support เรามาโดยตลอด เราไม่คิดเลยว่ากระแสตอบรับจะดีขนาดนี้ แล้วก็มันเกินคาดเรามากๆ ตอนแรกที่เราคิดว่าจะทำเล่นๆ ก็แค่แบบทำให้เพื่อนกินขายคนรู้จักเท่านั้น แต่ตอนนี้มันกว้างขึ้นเยอะเลย แล้วก็เราดีใจมากๆที่เราทำได้ ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ดีมากที่เราได้ทำ แล้วก็
ดีใจมากที่มาถึงจุดนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ support เรามาโดยตลอดนะ ถ้าใครอยากฟังเราเล่าประสบการณ์อะไรแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวจะไปไล่อ่านสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
오늘 날씨는 너무 좋.